สวัสดีครับ FC โอ๊ดรถผ่อนถูกครับ วันนี้พามาดูรถเก๋งราคาเบาๆ ผ่อนถูกๆ อีก 1 คันนะครับ ใครที่กำลังมองหา Vios นะและอยากได้ Vios ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะ Vios 1.5e ปี 2014 นะครับ สีขาวนะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ไมล์ไม่เยอะนะ ไมล์คันนี้อยู่แค่แสนต้นๆ เท่านั้นเองนะครับจำทะเบียนไว้นะครับคันนี้ 2572 นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 299,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,300 บาทเท่านั้นนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะ ถ้าสนใจนะ ต้องการรายละเอียดเงื่อนไขการออกรถนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะ โทรเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างนะครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงนะ สภาพนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ เราปรับสภาพให้แล้วทั้งคันนะครับ ฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ ตัวผิวนะครับ ผิวสีรถสวยนะครับ กระจังกับกันชนชิ้นงานเดียวกันนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตมีมาให้นะ สภาพสวยสมบูรณ์มากนะ ไฟหน้านะครับ แบบ multi reflector นะครับ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าจัดองค์ทรงเครื่องมาแล้ว พร้อมใช้งานสภาพสวยๆนะ ขอรายได้แค่ 13,000 บาทขึ้นไปนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ รีบติดต่อเข้ามานะ นี่ลองดูรายละเอียดตัวรถนะครับ น่าใช้มากนะสำหรับคันนี้ แต่งให้แล้วรอบคัน แล้วก็ได้ล้อแม็กเดิมนะครับ4รูร้อยนะ ขอบ 15 นะครับสำหรับคันนี้นะ ล้อแม็กสเปคเดิมของตัวรุ่น E นะครับมีชุดสเกิร์ตรอบคันหน้าหลังนะครับ รวมถึงตัวสปอยเลอร์ด้วยนะ เท่านั้นไม่พอนะความเดิมของคันนี้นะครับ กระจกบานหน้าก็บานเดิมนะ รถ 10 ปีนะครับ ยังคงกระจกบานหน้าเดิมไว้อยู่ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ รวมไปถึงหลังคานะครับ ขอบสันหลังคาตัวยางขอบประตูนะครับ อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็คืออันนี้คือ part เดิมนะ อันนี้คือ part เดิมๆเลยนะครับมาดูภายในนะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่น E นะ รุ่นกลางนะครับ จะได้เบาะที่เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ตะเข็บสีฟ้านะ แล้วก็คอนโซลนะครับ มาพร้อมเครื่องเล่นวิทยุนะครับ นี่เครื่องเล่นวิทยุ ระบบไฟทำงานปกติเลย สวิตช์แอร์นะครับ ช่องจ่ายไฟ power outlet เกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ออโต้นะ4 speed นะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดคอนโซลสวย โครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะครับ นี่ปรับขึ้นลงไฟฟ้า part เดิมติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มเลย เราปรับสภาพตกแต่งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยนี่แผงประตูด้านใน สภาพสวยนะครับ น่าใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะ ราคาไม่แรงนะ 299 นะครับ 299,000 บาทนะครับ ได้รถสภาพสวยเกรด A แบบนี้ไปใช้เลยนะครับ นี่กระจกเนี่ย part เดิมนะครับ กระจก part เดิม ประตูนะครับตัวล็อกนิรภัยติ๊กเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบนะครับ ตัวเบาะนะ เบาะด้านหลังนั่งได้3ท่านนะครับ belt 3จุด สภาพสวยนะครับไม่ช้ำเลยนะ นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับคันนี้นะขอรายได้ 13,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะสำหรับคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,300 บาทเท่านั้น นะสนใจไงก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ มาดูกันต่อนะครับ กระจกบานหลังนะอันนี้ ยังคงเป็น part เดิมนะมาพร้อมระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ นะครับพร้อมไฟเบรกนะครับ แต่งมาให้ครบแล้วด้านท้ายนะฮะแล้วก็มีด้านท้ายก็จะเป็นตัวชุดสเกิร์ตนะครับ diffuser ด้านหลังตัวจัดระเบียบแรงลมด้านหลัง นะ สวยๆเลยโคมไฟเดิมนะครับไฟท้ายเดิมโลโก้ตัวรุ่นต่างๆนะครับ ติดอยู่ครบชัดเจนนะครับตรงนี้ สภาพเดิมน่าใช้งาน นะ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูก่อน นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้าย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตัว ที่เก็บล้ออะไหล่ด้านหลังสภาพเป็นยังไงนะ นี่นะครับที่เก็บของด้านหลังนะกว้าง นะครับ เดี๋ยวผมเอาถาดท้ายมาวางให้ นะแล้วก็ มี ล้ออะไหล่ นะครับมียางอะไหล่ให้ตัวประแจแม่แรงมีให้ครบนะครับ นี่ ตัวซีลนะครับกาวอันนี้คือเดิมจากโรงงานสภาพแบบนี้เลยนะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งขวา อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะ สภาพเดิมๆเลยด้านหลังไม่มีชนนะครับสภาพที่เห็นนี่คือสภาพเดิมแล้วก็ ไม่มีร่องรอยของการเจาะติดตั้งถังแก๊สมาด้วยรถคันนี้น้ำมันล้วนเลย นะ ส่วนโครงสร้างตัวรถนะครับสะโพกด้านซ้ายนะครับ หัวน็อต นะครับ หัวน็อตฝากระโปรงท้าย รายละเอียดต่างๆตรงนี้เดิมหมดเลย นะ อันนี้ก็คือเดิมๆ น่าใช้งานนะครับผ่อน 5,300 บาทนะครับสำหรับ Vios ปี 14 คันนี้นะครับเป็นตัวรุ่น E นะครับ 299,000 บาทนะครับให้ดูเลยนี่ บอดี้ตัวรถตัวเชฟตัวรถนะครับ สวยๆเรียกได้ว่า ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาเลยนะ เนี่ยล้อนะครับไม่มีเบียดไม่มีคูดขอบฟุตบาทมานะ กระจกบานหลังนะครับ กระจกบานหลังนี่ part เดิม โครงสร้าง เสากลางนะครับ หัวน็อตเดิม โครงสร้างเดิม รวมไปถึงตัว ป้ายแท็กนะที่ belt นะครับ รถผลิตปี 14 นะครับนี่ผลิตปี 2014 ตามที่แจ้งนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่มีย้อมแมวนะครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้ไปใช้เลย ทีนี้เดี๋ยวผม ให้ดูรายละเอียดฝั่งคนขับนะ นี่ฝั่งคนขับพอเปิดประตูมานะครับ กระจกก็เป็น part เดิมอยู่นะอันนี้กระจก part เดิม แผงประตูด้านในแดชบอร์ด ระบบ central lock นะครับ โครงสร้าง จุดน็อตยึดนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้ ไมล์130,000นะ คันนี้ไมล์130,000ได้ไฟตัดหมอกนะนี่สวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้กระจกปรับไฟฟ้านะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวเบาะ สภาพสวยเลย นะ ตัวเบาะสภาพเดิมๆสวยๆ โอเคนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่อง แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะครับ ว่าโครงสร้างเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน มาครับมาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.5 ลิตร VVTi นะ 109 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ รายละเอียดในห้องเครื่องนะ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูการทำงานเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ พัดลมทำงานปกติ นะครับ รายละเอียดต่างๆในห้องเครื่องถือว่าสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างเม็ดอาร์ค ตามซอกไม่มีสนิมเลย นะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ โลโก้โตโยต้าเห็นชัดเจนนะที่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ คานด้านหน้า นะตามซอกตรงนี้นะครับ คานหน้า คานซับแรงนะครับ เดิมเลยนะครับ อันนี้คือไม่มีร่องรอยของการถอดนะ ไม่มีร่องรอยแบบชนมาซ่อมอะไรพวกนี้ไม่มี นะครับ โครงสร้างเดิม เม็ดอาร์คด้านในนะครับ หัวน็อตฝากระโปรง แล้วก็ตัว ขอบฝากระโปรงนะครับ รูน็อตเม็ดอาร์คต่างๆ ตรงนี้ก็เดิมหมดเลย นะ น่าใช้นะครับคันนี้ก็โดยรวมทั้งคันนะครับ ก็เป็นรถเดิมที่ไม่มีการชนหนัก ประวัติชนหนักไม่มีนะครับ แล้วก็ราคาดีนะครับ ไม่ถึง 300,000 นะ 299 นะครับ 299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,300 บาทครับ คันนี้ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ เกษตรกรนะครับ ค้าขายออกได้หมดเลยนะครับผมสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามานะครับจำทะเบียนไว้นะ 2572 นะครับ กรุงเทพมหานครนะ Vios 1.5e ปี 14 นะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยคันนี้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ สเปคสวยๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย รถคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตรถผ่อนถูกขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ